บ่ออกสิไปไสดิ นั่นน่ะออกรถเว้ยเมียมเอ้ยว่าเห็นบ่ อโลเทส1 2 3 4 5โอเคครับผมครับสวัสดีเราป้องปายสุภุทุกคนนะครับมื้อนี้ผมสิมาซุมสกินลูกซองคุณลวง เอาพี่น้องป้องปายเอาสิมาซุมนี่ละสมัยก่อน มันอยู่ในกล่องดีแท็กเนาะแต่ว่ามันบัดสมัยนี้มันก็เอามาขายในร้านค้าเนาะกดเข้าไปครับผมสำหรับลูกซองควงนะฮะเอามาเปิดขายได้นะคะ60เพชร60เพชร ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ60เพชรได้บ้างนะเนี่ย นะฮะผมจะซื้อเหมาเลยแบบว่า10กล่องก่อน10กล่องก่อนเบาๆครับเทียบผมได้เว้ย
ผมหมดไป40กล่องยังไม่ได้เลย
ว่า ผมหมดไป40กล่องยังบ่ได้วะว้ายคือบ่ได้เจ้า แสดงว่าเจ้าบ่มันเจ้าบ่มัน เบิ้งคอยเบิ้งคอยซื้อสีพ่อถ้าเบิ้ง เอาพี่น้องซื้อสีพ่อนะครับ600เพชร600เพชร น้องปิยธิดานะครับฮะ
กล่องเดียวถาวร55
กองเดียวถาวรมันไว้ เอาเราพ่อไปผมก็ซื้อมา10ก้อนนะบ่ซื้อหลายดอกเพราะว่า มันอาจจะมีแบบถาวรอยู่นี่เก้าอันก็ได้นะฮะผมก็ได้บ่ซื้อหลายอันดับแรกกดไลค์หอยก่อนพี่น้องครับที่มันเริ่มเปิดกันแล้วครับผมขอคนหนึ่งไลค์ครับผมนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามหนึ่งซับตะไคร้หนึ่ง <laughs> โบก อันเดียวเพราะถาวรแน่นอนเจ้าเบิ้งรถ บ่อยาก เอาเร็วได้วะเอาไหม <laughs> เอาไหมเอาไหมเว้ยบ่ได้ตั้งตัวอยู่ บ่ได้วะเฮ้ย ผมสิบ่ซุ่มเทอละ10เว้ยผมสิซุ่มเทอละอัน บ่ได้ <laughs> มึงถามว่ามันสิออกอันที่10มันสิออกอันที่10แต่เบิ้งมันสิออกอันที่10มันสิออกอันสุดท้าย มันสิออกอันสุดท้ายแหมมันลอยข่อยตื่นเต้นซื่อ เนี่ยมันสิออกอันสุดท้ายจ้ะเบิ้งรถเนี่ย มันสิออกอันสุดท้ายนะสมมติ เฮ้ยเอาบ่ออกว่าอหย่างวะ เอาว่าบ่ได้วะให้สู อ๋อข้าง บ่ได้วะเฮ้ยทุกคน โอ้หลายคนคอลเลกชันหลายเกินเดี๋ยว บ่ได้วะ สวย พูดมากวันว้าว หันบ่ว่าเขาไม่เป็นใบแล้วบักปอบนี่เฮ้ย ปิดเสียงปิดเสียงเบิ่งบักไหนบ่อยากยินเสียงอย่าซัว ด่าแมงก็ได้วะ ไอ้ศูนย์เว้ย ให้เว้าได้สัวสัว เว้าก็บ่ได้ติ เป็นจังไหนบัดเฮาบ่เว้าไปจังไหนบัดรู้สึกจังไหน เว้ย อ่าน โอ้ยอันเว้ากับบ่ให้กูเว้าแล้วสู้นี่ก็ได้ ก็ให้เว้าได้ไหมปอบเนี่ยขอบคุณหลายๆครับ แม็กเกี่ยวนะครับแม่น ไม่นั่นเดี๋ยว ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับเว้ยศูนย์ไม่ใช่เปล่า ศูนย์จะเศร้าเลยบัดนี้ จมแล้วบัดนี้ จมแล้วเว้ย อันเว้ากับไว้กูเว้านะสู่ แนวใดดอกให้เว้าเนี่ย เปิด ซื้อ50กล่องไปเปิดในแต่งตัวว่ะ เฮ้ยนี่ผมจะเปิดเข้าไป ศูนย์เว้ย เขาบอกเนี่ยสูมีปากเว้ย ได้ลูกพี่กูบอกได้ลูกพี่ วีห้านี่ แม่ง ศูนย์สวัสดีครับสวัสดีน้องป้องไปนะครับผม สวัสดีครับ บอกรถ เนี่ย เนี่ยกูซุ่มบ่ได้ย้อนบักปอบนั่นล่ะเมื่อกี้น่ะโอ้ยบักไดว่าเมื่อกี้แบนแม่งซะบ่ว่ามันว่าเขาเบาดู ย้อนมึงนี่แหละเว้ยบักห่านี่ มันผิดสูตรเข้าใจบ่ มันผิดสูตรผู้ใดละแบนแม่งก็ได้บักใดเนี่ยแบนแม่งแบนอีหลีนั่นนี่เฮ้ยมันแบนเรียนนะ มันผิดสูตรเข้าใจบ่มันเป็นสูตรของข่อยเจ้ารู้บ่รู้สูตรเลยซุเนี่ย บ่รู้เรื่องกับคำว่าสูตรเลยสูตรน่ะนะ แบนแม่งบักห่า เท่าไหร่แล้วเหรอมันน่ะ เบิด20กล่องละไปซื้อวันเบิ่งเว้ยจะศูนย์ ซื้อไปเลยเหมาเลย
เล่นนำแน่อ้าย 555
ครับขอบคุณหลายๆครับผมอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม เอาไปเอาป้อไปเนี่ยขาจะจมไหลเนี่ย บักปอบด่าแม่งก่อน เอาเขาเบิดไป20กล่องละเบื้องผมสิเปิด10แบบ10เลย เบื้องไปน้องกดไลค์ก่อน8โบกไปน้องอย่าให้ได้ศูนย์นะวะ ให้เข้มแม่งศูนย์ศูนย์อีกนั่นเนี่ย40กล่องนะครับ มาโหลดถาวรอาจจะเบิ้งออกเปิด10เลยเอาเปิด10เลยเอา เบิ้ง เปิด10เลยขอบคุณธนากรนะครับผมนะครับ เปิด10เลยครับ บ่ออกสิไปใสดิ นั่นออกรถเว้ยเมียมเอ้ยว่าเห็นบ่ ได้แล้ว ออกอันสุดท้ายพอดีพี่น้อง ออกอันสุดท้ายพอดี ได้แล้วครับ เห็นบ่ขัดเนี่ย อ๋อแนวท่าน
เหลือเกลือ555
ขอบคุณหาท้ายรักขอบคุณครับผมหมดไปทั้งหมด40กล่องครับผม40กล่องพี่น้อง40นะ เป็นเท่าไหร่ล่ะปึกแค่ฟ้าแป๊บใส่เครื่องคิดเลขกล่องคิดบ่ค่อยปึก40กล่องคูณ60เบิร์ด2,400เพชรนะครับ2ว้ายหลายอยู่ด้วยล่ะ2,400เพชรนะฮะเบิร์ดไป2,400เพชรนะฮะ นะผมเบิร์ดไปทั้งหมด2,400เพชรนะครับ เห็นว่าขัดข่อยบ่ว่ามันเพราะไรไว้ข่อยต้องจมไม่น้องแม่น ข่อยทันทายจมมาสิผมได้จมแบบนั้นเนี่ยคันผมบ่จมมันบ่ออกไหมพี่น้องเข้าใจว่าแม่น นั่นละเดี๋ยวซองควงครับเดี๋ยวไปเบิ่งสกินก่อนครับ กินซองควงกันครับ ไปไหน พูดแล้ว บ่ถือดอกบ่ถือ บ่ถือบ่ถือผมบ่ถือนะ แต่ถือนี่ก็ได้ มันบ่รอเลยถือหรอกมันบ่รอวะบ่ถือดีกว่า เอาเลยพี่น้องประมาณนั้นนะผมนะหมดไปทั้งหมด 2,400 เพชรสำหรับการสุ่มสกินซองควงนะผมนะ สกินซองควงแบบปองไปครับอาจจะศูนย์เนี่ยจังหน่อยในการสุ่มครับศูนย์เลย